สวัสดีค่ะ ชื่อติ๋วค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Rak Phom Salon แล้วก็เป็นช่างประจำร้านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตั๊กค่ะ จากร้าน Beauty Hair บางบอนค่ะ เป็นเจ้าของร้านและเป็นช่างประจำร้านค่ะ
ค่ะ จากครั้งแรกที่พี่ได้เทคนิคการวางลายเส้น แล้วครั้งนี้ค่ะ พี่ก็อยากได้เทคนิคใหม่เพิ่มเติมค่ะ เพราะว่า technician อธิบายแล้วก็สอนเทคนิคใหม่ๆ ในการวางลายเส้นของพี่อีก ซึ่ง technician สอนดีมาก แล้วพี่ก็มีความเข้าใจค่ะ
จากครั้งที่แล้วค่ะที่นาติ๋วได้ชวนมาที่ร้านก็เป็นเทคนิคใหม่ๆ แล้วครั้งนี้ก็เลยสนใจอยากจะเข้ามาร่วมเป็นทีมเดียวกันกับคุณนาติ๋วนะคะ ก็เลยจะมาเรียนด้านบารยาทเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าครั้งแรกที่ได้มาทำอะค่ะ รู้สึกว่าทีมงานนี้ก็โอะสามารถสอนเทรนนิ่งดีมากเลยค่ะ เข้าใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอามาปรับใช้กับทางร้านได้ดีมากเลยค่ะ
ประทับใจตรงการสอนค่ะ technician สอนดีมากค่ะ อธิบายได้เข้าใจเลย แล้วก็ทำงานง่ายขึ้นค่ะ
ส่วนตั๊กนะคะ รู้สึกชอบตรงที่ว่าถามอะไรไปอะค่ะ ทางทีม technician นิโกโอะก็จะตอบคำถามได้ดีมากเลยค่ะ ก็เลยชอบมาก ประทับใจมากเลยค่ะ
ออมเบอยากเรียนรู้การไล่สีของนิกาโอะค่ะ การผสมสี การจับคู่สีอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตั๊กนะคะ ตั๊กจะชอบอยากให้นิกาโอะจัดเป็นการยืดผมและดัดดิจิตอลมากกว่าค่ะ เพราะว่าทางเทคนิคสีรู้สึกว่าทางทีมงานจะมาหลายรอบแล้วอะค่ะ ทีนี้ขอ consult อยากได้เป็นดัดดิจิตอลหรือว่ายืดผมเพิ่มเติมนะคะ
อยากให้เพื่อนช่างลองเปิดใจ ส่วนมากนิกาโอะเขาติดตลาดอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยใช้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ใช้ดีไม่มีกลิ่นค่ะ
ส่วนตั๊กที่จะแนะนำพี่ๆเพื่อนๆช่างอะค่ะ ก็จะเป็นสีของนิกาโอะแล้วก็ตัวบำรุงนะคะ รู้สึกว่าลูกค้ากลับมาชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะบอกว่าหนึ่งไม่มีกลิ่นนะคะ ชอบมากเลยทำแล้วไม่แสบหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าลูกค้าประทับใจเราก็ประทับใจอะค่ะ อยากให้พี่ๆช่างลองมาใช้กันนะคะ
ค่ะ ฝากร้าน Rak Phom Salon ด้วยนะคะ ตั้งอยู่ร้อยช่างอเวนิวนะคะ บางพลีค่ะ สามารถติดตามทางเพจร้านได้เลยค่ะ
ฝากร้าน Beauty Hair บางบอนด้วยนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่เอกชัย หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ หมู่บ้านพระปิ่นห้านะคะ ติดตามได้ทางเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย